ดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวการทำกับข้าวในแฟลตนะคะ
แย่แล้วทุกคน ผมต้องได้เข้าโรงพยาบาลอีกแน่เลย
ไข่เจียวแหนมค่ะวัตถุดิบของเราก็จะมีไข่นะคะแล้วก็มีแหนมค่ะแหนมตัวนี้ของเราต้มสุกแล้วนะคะแล้วก็จะมีพริกแด้ขี้หนูนะคะแครอทแล้วก็หัวหอมค่ะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นน้ำปลาแล้วก็ซอสแม็กกี้นะคะ ผงปรุงรสอีกนิดนึง
นอกจากไข่เจียวแหนมเนี่ยทำอะไรเป็นบ้างอีกไหม
ไข่ดาวไข่ต้ม ตุ๋นไข่แล้วก็
ต้มมาม่า
ต้มมาม่า ค่ะแล้วก็ทำกับข้าวที่เป็นเบรคฟาสต์ได้นิดหน่อย
Oh my god!
อย่างอะไรฮอทดอกเวฟ
ก็ อย่างเช่น ชา ก็จะใส่ผงนัวนะคะไปนิดหน่อยซอสแม็กกี้ไปอีกนิดหน่อยน้ำปลาอีกนิดหน่อยถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยนะคะอันนี้ของเราชอบกินเผ็ดนะคะเราก็จะใส่เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเลย
จะเยอะอะไรขนาดนั้น
แครอทนะคะ
อะไรตอนนี้
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ค่ะหัวหอมนะคะ มาตีไข่กันนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้สวยไหมคะ
เดี๋ยวหม้อ ควันขึ้นควันขึ้นแล้วเนี่ย
ปรับนิดนึงเนาะไข่ได้ที่แล้วนะคะเราก็จะเอาแหนมใส่ลงไปค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันโคเลโคเลโคเลเข้าไปอีก นิดนึงนะคะ
ทำขายได้ไหม
ทำขายคงไม่ได้ค่ะเพราะว่า อร่อยสำหรับเราอาจจะไม่อร่อยสำหรับคนอื่นนะคะ
Oh my God.
เราใช้น้ำมันหมูแท้ 100% นะคะ
มันดีกว่าน้ำมันพืชยังไงครับ
เดิมทีเขาก็บอกว่าน้ำมันหมูดีกว่าไปมาๆก็บอกน้ำมันพืชดีกว่า แล้วจู่ๆก็มาบอกว่าน้ำมันหมูดีกว่าเราก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนมันดีจริงนะคะ
สรุปแล้วก็คือผมไม่ได้สาระอะไรเลย
ใส่ไข่เจียวของเราลงไปนะคะ
ดูนะครับว่า จากไข่เจียวจะกลายเป็นไข่คั่วหรือไม่นะครับ พลิกไม่เป็นครับโอ้โห
พลิกไม่ได้นะคะ
เอาละครับ เริ่มแล้วครับ
นี่นะคะ มันก็จะออกมา ไหม้นิดหน่อยไหม้นิดหน่อย
ก็มันไหม้หมดเลยทุกตรงเลยเนี่ย
มันไม่ไหม้ มันแค่เกรียมแล้วก็กรอบ
โอเค
เอาจานมาด้วยค่ะ
เดี๋ยวใช้แอปแต่งรูปเอาให้มันดูไม่มีรอยไหม้ <laughs> ไอ้ยา สีสันสวยงามมากนะครับ สวยงามเหมือนคนทำเลยนะเนี่ย แต่ไม่อร่อย
ต้องขอบอกเลยนะทุกคนถึงปากผมจะบอกกับแฟนว่าอร่อย แต่คำตอบที่แท้จริงนั้นอยู่บนใบหน้าผม